เคถ่ายรูปกันรอเลยหนึ่งสองช้ำ เอฟ ซี มอง เอฟ ซี ก่อน พี่เกียวมอง เอฟ ซี ก่อนลูก ใครมา นั่งอย่างนี้เอานั่งอย่างนี้ นัดหมูเด้ง หมูเด้งมาทำไมอ่ะ พี่นายตะอยู่กับใครวันนี้
กับพ่อ
เอา นายตะอยู่กับใครนายตะอยู่ไหน
กับแม่
พี่เกียวอยู่กับใคร
กับพ่อ
พ่อหล่อไหม พ่อชื่ออะไรพ่อ
พ่อบิ๊ก
โอเคโอ้ยโตเกียวจำได้ไงเนี่ยใคร ใครบอกโตเกียวทำไมถึงจำได้เนี่ยพ่อบิ๊กว่าสั้น พ่อบิ๊กคนไหนเนี่ยคนนี้เหรอหรือคนนั้น คนไหนคือพ่อบิ๊ก คนไหนคนนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
ไปแข่ง
<laughs> ลุกขึ้นยังร้อนตูดไหมน่ะ ฮึบไป คนหน่อย
ไม่เสียงอะไรหนูอ่ะ
เสียงฟ้าร้อง ปั๊ม
มันเป็นเสียงอะไรหนูไม่ดี
ไปดูไหม
ไปดู
ไปดูไหมครับ ไปไหมครับ ไปเลย นำไปเลย ค่อยๆไป